เป็นแชทหนูจริงๆค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แม่แม่จริงๆ มันเป็นการ make แชทขึ้นมาค่ะ เจนนิสเป็นพ่อให้ค่ะ <laughs> ก็บอกเจนนิสเพราะว่านั่งอยู่กับเจนนิสพอดี เจนนิสเข้าแชทมาหน่อยมาเป็นพ่อให้หน่อย
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
สวัสดีครับ ฮัลโหล จูบุ จูบุ น้องเนยไปไหน ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ อยู่บ้านค่ะ <laughs> นอนอโทรกลับยัง ทุกคนอยากให้โทรหานอนอนะครับ เจ้านั้นน่ะ จะรับหรือเปล่าอะแบบว่าเป็นคนที่ไลน์ก็ไม่ค่อยตอบ ต้องดูก่อนนะคะ จะโทรตามที่ทุกคนบอกนะคะ แล้วก็ดูกันนะคะว่าจะรับไหมนะคะ เฮ้ย ตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่รับแน่เลย เสียใจด้วยนะคะ โทรให้แล้วนะ ไม่ได้โทรกลับค่ะ แต่ว่าก็ไลน์กลับมา เขาบอกว่าเพื่อนนอนอยู่ เพื่อนเพิ่งตื่นตอนไลน์กลับมาค่ะ ก็เลยบอกว่า บอกไปว่าอะไรวะ ก็เลยบอกว่าเพื่อนอดเล่นเกมเลย เพื่อนต้องเล่นเกมบอกรักเราอะไรเงี้ย ก็บอกไป ก็บอกว่าเพื่อนก็ตอบกลับมาว่าเฝ้าพระอินทร์อยู่จ้า <laughs> ก็น่าจะดีใจนะคะ ที่ไม่ได้เล่นเกมนี้ <laughs> แม่กลับเข้าแชทยัง หนูจะบอกความลับค่ะ <laughs> และความลับนั่นก็คือ อันนั้น เอ้ยไม่เอาไม่บอกดีกว่า <laughs> หรือบอกดี บอกก็อันนั้นเป็นแชทที่หนูเป็นแชทหนูจริงๆค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แม่แม่จริงๆ แต่ว่าคือเราเคยมีแล้วก็มีกลุ่มของเราจริงๆแหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้กับแม่จริง เพราะตอนออกไปทำงาน แล้วก็ถ้าจะนัดแนะกับแม่อะก็จะต้องอธิบายยาวมาก เพราะว่าแม่ก็จะไม่ค่อยเก่งโซเชียลสักเท่าไหร่ เพราะตอนออกมาทำงานแล้วใช่ไหมคะ ไม่ได้อยู่กับแม่ ก็เลย make ขึ้นมาค่ะ <laughs> มันเป็นการ make chat ขึ้นมาค่ะ ก็คือให้ทุกคนรู้ไหมคะว่าในสมาชิก3คนนั้นน่ะ ในกลุ่ม3คนคือหนูตั้งใจให้เป็นพ่อแม่แล้วก็หนูใช่ไหมคะ ก็คือ3คนในนั้นคือมีพี่ AR คนหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเจนนิสคนหนึ่งค่ะ เจนนิสเป็นพ่อให้ค่ะ <laughs> ก็บอกเจนนิสเพราะว่านั่งอยู่กับเจนนิสพอดี เจนนิสเข้าแชทมาหน่อยมาเป็นพ่อให้หน่อย เจนนิสก็เลยเป็นพ่อให้ค่ะ เพราะพ่อไม่ต้องพิมพ์อะไรอยู่แล้วแค่เข้ามาในแชท แล้วก็พี่แอร์ก็เป็นแม่ให้ หนูก็เลยเปลี่ยนชื่อพี่แอร์เป็นว่าแม่จ๋าของน้องเนยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะ แล้วก็เลยได้แชทนั้นขึ้นมา เป็นการสารภาพนะคะไม่ใช่แชทจริงนะคะนั้นเป็นการเมคขึ้นมาแต่ว่าเรื่องที่แม่ตัดสายหรือว่าลักษณะแบบว่าเขาเรียกอะไรอะที่แบบทุกคนเห็นว่าถ้าขอตังค์อะแม่ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละค่ะก็คือคล้ายๆเรื่องจริงแหละแต่ว่าแม่คงจะไม่กดออกจากกลุ่มเพราะว่าแม่กดออกน่าจะยังไม่เป็นนะคะแบบว่าแม่ไม่ค่อยรู้โซเชียลเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละแต่ว่าตอนที่ตัดสายเมื่อไลฟ์ที่แล้วเนี่ยอันนั้นของจริงแล้วเนยก็เลยเดินลงไปข้างล่างว่าหนูโทรหาแม่แม่ตัดสายหนูแม่ก็บอกว่าเอ้าเห็นแบบว่าแม่ถามแล้วแบบไม่ตอบแม่ไม่ได้ยินที่หนูพูดนะคะแม่ก็เลยคิดว่าแบบแกล้งก็เลยตัดสายทิ้งแม่บอกแม่ไม่ได้ยินว่าเราแบบพูดอะไรอะไรเงี้ย <laughs> แม่ แหละค่ะก็เลยได้แชทนั้นมานะคะถ้าเจนนี้เป็นพ่อเราเป็นแม่เองแหม เอาใหญ่เลยนะ <laughs> แม่ไม่จริง <laughs> ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นแม่จริงๆอ่ะแม่จะแบบยังไงรู้ไหมคะหนูอ่ะเหมือนล่าสุดหนูสั่งน้ำมันเป็นน้ำผลไม้อะค่ะเป็นคอร์สที่แบบว่ากินเพื่อร่างกายแบบเป็นน้ำผลไม้ที่ผลไม้เต็มที่มากสั่งมาใช่ไหมคะแม่ก็ถามว่าตอนแรกขอแม่ก่อนว่าแม่ขอตังค์หน่อยแล้วแม่ก็ถามว่าขอไปทำไมจะซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจะให้แบบว่าเหมือนจะให้อ่ะคือเหมือนแค่ถามว่าเอาไปทำอะไรแต่ว่าพอบอกว่าเอาไปทำอะไรแม่ก็จะแบบมีแบบว่าไม่โหมันแพงมันเปลืองอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เหมือนจะไม่ให้ก็เลยหักดิบด้วยการโอนเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าสั่งไปแล้วคือแบบเหมือนให้บอกให้รับรู้อยากกินน้ำผลไม้เนี่ยเพราะว่าอยู่บ้านแล้วมันรู้สึกว่ามันอยากหาอะไรให้เต็มเพราะหนูเป็นคนไม่กินผักใช่ไหมคะก็เลยอยากสั่งสุดท้ายคือยังไม่แม่ยังไม่ได้บอกเลยว่าอนุญาตแต่ว่าบัญชีมันอยู่ในโทรศัพท์หนูใช่ไหมหนูก็กดโอนเลยเรียบร้อยค่ะวันรุ่งขึ้นก็คือมาส่งเลยค่ะแม่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยก็คือเป็นเวเด็กดื้อนะคะห้ามทำตามนะคะแต่ว่ามันเป็นซื้อของมีประโยชน์นะ กินได้กี่วัน3วันค่ะ <laughs> แม่ก็กินด้วยสุดท้ายแม่ก็กินด้วยอยู่ดีค่ะมันอร่อยมากจะฟ้องแม่ ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย <laughs> แซมนะคือคิดไว้อยู่แล้วว่ายังไงก็จะกินเงี้ยเหมือนบอกให้เขารับรู้ไว้ก่อนว่าจะใช้นะจะใช้เงินนะอะไรอย่างงี้เป็นอยู่ฮะเข้าใจ <laughs> เลยโอนไว้ถ้าหนูว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าอยากได้จริงๆอ่ะหนูจะไม่คิดนานเลยอ่ะแต่ว่าถ้ายังไม่อยากได้อ่ะก็จะยังไม่เอาอะไรเงี้ยถ้ารู้สึกว่าอยาก ได้จริงก็เป็นคนคิดมือไวมากแม่ก็เลยรู้แม่ก็เลยเป็นคนแบบเก็บให้อะไรเงี้ยค่ะถ่ายรายการสนุกไหมสนุกดีค่ะ <laughs> แต่ว่ารายการเวความรู้ก็หนูก็จะแบบว่า <laughs> งงๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าสนุกค่ะทุกคนไปต้องดูนะช่วยกันดูนะคะมีคนมาเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนี่นี่มานี่มานี่มานี่ <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้แล้วอันนี้แล้ว <laughs> แม่อันนี้แล้วอันนี้แล้ว <laughs> ก็แม่ถามดีว่าไลฟ์เสร็จยัง
ไม่เอา
ทำไมอะเขินเนาะนี่ไงมานี่เร็วมาทักทายทุกคนเร็วทุกคนคิดถึงแม่นะเร็วมานี่เร็วมาคุยเร็วว่าวันนั้นแม่ตัดสายหนูทำไมมานี่เร็ว
แล้ว
อ้าววันนี้แม่แต่งตัวน่ารักมากเลยค่ะแม่ใส่ชุดสีเหลืองชุดกระโปรงอันนี้เร็ว
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ครึ่งตัวโผล่ครึ่งตัว หน้าน่ารักวันนี้แม่ไม่แต่งหน้าไม่แต่งหน้าปกติอยู่แล้วปะ ตาเอ๋ ตานี่เร็ววันนี้ตาเอ๋ <laughs> เดี๋ยวลงไปค่ะทำไมอ่ะ
ไม่พี่ไม่รู้ว่าเสร็จแล้วพี่เข้ามาแล้ว
อ๋อสั่งจะกินมื้อเย็นใช่ปะกินเป็นมื้อเย็นหรือว่าไม่กินแล้วคะยังโอ้ใช่หนูว่าจะอวดรูปเดี๋ยวล้างเลยอ๋อหมายถึงพี่โอเคได้ได้ได้หนูลืมเลยวันนี้หนูอ่ะเปิดโทรศัพท์ใช่ไหมคะโทรศัพท์ที่แบบว่าเก็บเอาไว้เราไม่ได้ชาร์จแบตใช่ไหมคะวันนี้มาชาร์จแบตแล้วก็เปิดดูรูปเจอรูปตอนแบบว่าแต่ก่อนตอนที่เป็นหน้ามาตรงๆหนาๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักนี่หว่าตอนนั้นน่ะ <laughs> ตอนนั้นไม่รู้สึกว่าน่ารักนะแต่พอย้อนกลับไปดูเฮ้ยน่ารักอะแบบดูเป็นเด็กอะแล้วหนูก็ให้แม่ดูบอกแม่ตอนนั้นหนูดูเด็กเนาะก็รูปภาพพักหน้าจอนะคะเป็นให้ดูรูปเป็นรูปพ่อกับแม่แล้วก็หนูนะคะมันแบบว่าไม่ได้ใช้มานานแล้วอะนี่ดูเฮ้ยมันส่องอะต้องทำไงอะมันถึงหรือว่าหน้าจอมันสว่างเกินไปอะคะทำไมไม่โฟกัสอะเฮ้หน้าขาวจังนี่แล้วก็นี่ อันนั้นที่ใส่นี่พี่แก้ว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 นะคะพี่แก้วพี่แก้ว พี่แก้วอยู่ในนี้ด้วยนี่อันนี้นะอันนี้งานตอนนั้นน่าที่ไปโปรโมทนี่ทุกคนอยู่ข้างหลังด้วยเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะผมไปแล้วนะอวดรูปเสร็จแล้วไว้มาหาใหม่นะคะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ ไปที่ว่าคุณจะมีปันดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสร้างดูมันไปจะมาเบลอไปจ้า เยอะมาระวัง